สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเจ๋งๆ เรื่องหนึ่งครับ เคยเป็นไหมครับเวลาเจอปัญหาอะไรใหญ่ ๆ แล้วแบบโอ้โห ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี วันนี้ผมมีวิธีคิดสุดคูลที่เรียกว่า การคิดเชิงคำนวณมาเล่าให้ฟังครับ รับรองเลยว่ามันจะช่วยให้น้องๆ แก้ปัญหาต่างๆ ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ความรู้สึกแบบนี้เลยครับ แบบว่าการบ้านก็ต้องทำโปรเจกต์กลุ่มก็ต้องส่ง ไหนจะต้องอ่านหนังสือสอบอีก โอ้โห ทุกอย่างมันดูเยอะแยะวุ่นวายไปหมดเลยใช่ไหมครับ พันกันยุ่งเหยิงจนแบบอยากจะเททุกอย่างแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ ไม่ต้องท้อไปนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันมีทักษะลับอยู่อย่างหนึ่ง อารมณ์เหมือนเป็น skill เทพเลย ที่จะช่วยให้เราจัดการกับความยุ่งเหยิงพวกนี้ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ และสิ่งนั้นก็คือ การคิดเชิงคำนวณนั่นเอง พอพูดถึงคำว่าคำนวณเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่า โห ต้องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ต้องเขียนโค้ดเก่งๆ แน่เลย จริง ๆ แล้วไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ การคิดเชิงคำนวณเนี่ย มันคือวิธีคิดแบบเป็นระบบ เป็น step step ที่จะช่วยให้เราจัดระเบียบความคิด แล้วก็แก้ปัญหาได้แน่ขึ้นนั่นเองครับ เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเปิดกล่องเครื่องมือการคิดเชิงคำนวณกันดีกว่า ว่าข้างในมันมีอาวุธลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง ซึ่งบอกเลยว่ามีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันครับ และนี่ก็คือ 4 ทักษะหลักของเราครับ 1 คือการแยกส่วน 2 คือการหารูปแบบ 3 คือแนวคิดเชิงนามธรรม และสุดท้ายคืออัลกอริทึม เอาละครับ เรามาเจาะลึกไปทีละข้อกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ทักษะแรกเลยครับ การแยกส่วนหรือ decomposition พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ มันก็คือการซอยปัญหาใหญ่ ๆ ที่ดูน่ากลัว ให้กลายเป็นชิ้นเล็ก ๆ ที่จัดการได้ง่ายขึ้นครับ ลองนึกภาพเราจะกินเค้กชิ้นใหญ่ ๆ เราก็ต้องตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็ก ๆ ก่อนใช่ไหมครับ ปัญหาก็เหมือนกันเลย การพยายามแก้ทั้งหมดทีเดียวมันยากเสมอครับ อย่างเช่น สมมติว่าเราอยากสร้างเกมใน Roblox ถ้าเราคิดแค่ว่า ฉันจะสร้างเกม โห มันดูกว้างแล้วก็ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าลองแยกส่วนมันออกมา ก็อาจจะเริ่มจาก1 ออกแบบฉากก่อน 2 ค่อยเขียนสคริปต์ 3 ตั้งกฎของเกม และสุดท้าย 4 ค่อยมาทดสอบหาบั๊กเห็นไหมครับ พอมันถูกซอยเป็นชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้ มันดูทำได้จริงขึ้นมาทันทีเลย มาต่อกันที่ทักษะที่ 2 ครับ การหารูปแบบหรือ pattern recognition พอเราแยกปัญหาออกเป็นส่วนเล็ก ๆ แล้วเนี่ย บางทีเราจะเริ่มเห็นว่า เอ๊ะ ปัญหาย่อยอันนี้มันหน้าตาคุ้นๆนะ เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน การมองหารูปแบบที่มันซ้ำๆ หรือคล้ายๆ กันแบบนี้แหละครับ จะช่วยให้เราเอาวิธีแก้ปัญหาเดิมๆ มาใช้ได้เลย ไม่ต้องมานั่งคิดใหม่ทั้งหมด นึกภาพตามง่ายๆ เลยครับ เหมือนตอนเราเล่นเกมแล้วไปเจอด่านใหม่ที่มันคล้ายๆ กับด่านเก่าที่เราเคยผ่านมาแล้วเนี่ย เราจะร้องอ๋อทันทีเลยใช่ไหมครับว่าตรงนี้ต้องกระโดด ตรงนั้นมีทางลับ หรือบอสตัวนี้แพ้ทางอะไร นั่นแหละครับ คือพลังของการหารูปแบบ มันช่วยให้เราผ่านด่านได้เร็วขึ้นเยอะเลย ทักษะที่ 3 ครับ แนวคิดเชิงนามธรรม หรือ abstraction
ชื่ออาจจะฟังดูยากไปนิดหนึ่งนะครับ แต่จริงๆ แล้วหลักการของมันง่ายมากเลย มันคือการกรองครับ กรองเอาเฉพาะข้อมูลที่สำคัญจริง ๆ ทิ้งรายละเอียดจุกจิกที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้เราโฟกัสได้ถูกจุด
มันก็เหมือนกับลองดูข้อมูลทางซ้ายนะครับ มันดูเยอะแยะวุ่นวายไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่พอเราใช้ abstraction กรองเอาแต่เนื้อที่สำคัญจริง ๆ ออกมา ผลลัพธ์ก็จะเป็นเหมือนทางขวาเลยครับ คือมันจะดูสะอาดตาขึ้นมาก เหลือแต่ประเด็นหลักๆทำให้เราเห็นภาพรวมของปัญหาได้ชัดเจน แล้วก็โฟกัสได้ตรงจุดมากขึ้นครับ
และแล้วก็มาถึงทักษะสุดท้ายครับ อัลกอริทึม คำนี้อาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับ มันก็คือการวางแผนการแก้ปัญหาแบบเป็นขั้นเป็นตอนที่ชัดเจนมากๆ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนกับสูตรทำอาหารเลยครับ ที่จะบอกเราเป๊ะๆเลยว่าต้องใส่อะไรก่อนใส่อะไรหลัง เพื่อให้ได้อาหารจานเดิมที่อร่อยเหมือนกันทุกครั้ง ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญของอัลกอริทึมก็คือความชัดเจนนี่แหละ มันต้องชัดเจนมากพอที่คนอื่นจะทำตามได้โดยไม่สับสนเลย ลองนึกภาพเราเขียนวิธีต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ให้เพื่อนที่ไม่เคยทำมาก่อน ถ้าเพื่อนอ่านแล้วทำตามได้เป๊ะๆโดยไม่ต้องโทรมาถามเราซ้ำเลย นั่นแหละครับ คืออัลกอริทึมที่ดี
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักอาวุธลับทั้ง 4 อย่างกันไปแล้วนะครับ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะเอาของเจ๋งๆ ทุกนี้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้าง มาดูกันเลยครับ
เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราทุกคนใช้การคิดเชิงคำนวณกันอยู่ทุกวันเลยนะ แค่เราอาจจะไม่รู้ตัว อย่างเช่น ตอนที่เราสั่งอาหารออนไลน์ไงครับ ขั้นตอนพวกนี้แหละมันคืออัลกอริทึมเป๊ะๆเลย คือ 1. เปิดแอป 2. ค้นหาร้าน 3. เลือกเมนู 4. ไปจ่ายเงิน และก็ 5. ยืนยันออเดอร์ เห็นไหมครับ เราใช้มันอยู่แล้วจริง ๆ แล้วนอกจากเรื่องสั่งอาหารนะครับ เรายังเอาไปปรับใช้ได้กับอีกหลายเรื่องในชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนอ่านหนังสือสอบนะครับ ที่มีตั้งหลายวิชา หรือจะเป็นการจัดกระเป๋าไปทัศนศึกษาจะได้ไม่ลืมของ การวางแผนทำงานกลุ่มกับเพื่อน จะได้แบ่งงานกันลงตัว หรือแม้แต่ตอนวางแผนกลยุทธ์ในเกม เพื่อให้ทีมเราชนะ ทุกอย่างนี้ใช้การคิดเชิงคำนวณช่วยได้หมดเลยครับ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายสำคัญที่สุดของการฝึกเรื่องนี้ ก็คือการฝึกสมองของเราให้คิดอย่างเป็นระบบครับ ให้ทำงานอย่างมีแบบแผน มีขั้นตอน ไม่ใช่คิดไปเรื่อยๆ หรือทำอะไรแบบสุ่มๆ ตามอารมณ์ครับ
เอาละครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมมีสูตรลับฉบับพกติดตัว ที่จะสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาให้จำได้ง่าย ๆ ครับ ท่องตามนี้เลยนะครับ แยกส่วน หารูปแบบ สนใจแต่สิ่งสำคัญ แล้วก็สร้างขั้นตอน แค่นี้เลยครับ นี่คือคาถาสุดยอดของการคิดเชิงคำนวณที่จะช่วยเปลี่ยนทุกปัญหาที่ดูยุ่งยาก ให้กลายเป็นเรื่องง่าย ๆสำหรับเราได้เลยครับ สุดท้ายนี้ผมอยากชวนน้องๆทุกคนลองคิดดูครับ ว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรที่กำลังเจออยู่บ้าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือเรื่องใหญ่ ๆ ก็ได้ ลองเอา 4 ขั้นตอนนี้ แยกส่วน หารูปแบบ โฟกัสแต่เรื่องสำคัญ แล้วก็วางแผนเป็นขั้นตอน ลองเอาไปใช้กับปัญหานั้นดูนะครับ แล้วจะรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาไหนที่ยากเกินความสามารถของเราไปได้แน่นอนครับ